สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันและก็ตัวเลขมาบอกสู่ฟังครับผม ความฝันยายต้อยครับ ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใด เพิ่นมาบอกสู่ฟัง บ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟังเนาะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับ เพิ่นฝันคืนวันอาทิตย์ครับ เพิ่นฝันคืนวันอาทิตย์ เพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง อันนี้เป็นเอฟซีใหม่ครับ เอฟซีใหม่จากทางบ้านนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นติดตามบ่าวหน่องมานาน และเพิ่นก็ถูกหวยกับบ่าวหน่อง กับช่องบ่าวหน่องก็ค่อนข้างจะหลายงวด งวดที่แล้วก็ถืก 94 เลขหลวงปู่ เพิ่นว่าถืกเลขหลวงปู่ 94 แต่ว่าอันสามโตบ่ได้ซื้อ บ่ได้ถืก เพิ่นซื้อนำน้องใบเตย 893 เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็บอกมาอยู่ได้ว่า 893 อย่าถิ่มเด้อบ่าวหน่อง เพิ่นว่า อย่าถิ่มเด้อ 893 อย่าถิ่ม ให้ซื้อต่องวดไว้ ให้ซื้องวดต่อไปไว้นำ บัดนี้เพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากเอามาบอกสู่ฟัง เพิ่นฝันคืนวันอาทิตย์ครับ เพิ่นฝันก่อนสิแจ้ง เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดหม่องใดหม่องหนึ่งสักแห่งนี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าวัดนั่นเหมือนกับบ่ค่อยมีพระ เพิ่นว่า เหมือนกับวัดนี่เป็นวัดเก่าๆ พระบ่ค่อยมี เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ก็มีพระเฒ่าๆ อยู่องค์หนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แม่ก็บ่ฮู้กันว่าเป็นหยังแม่คือจั่งได้ไปฝันเห็นพระ แล้วก็ฝันเห็นวัดนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แม่ก็เลยไปทำบุญกับหลวงปู่อยู่วัดนั่นล่ะ พอบัดนี้ แม่ก็เลยถาม ปู่ วัดนี้ไปไสเบิด คือจั่งมีแต่ปู่อยู่ผู้เดียว โอ้ย วัดนี้เจ้าที่มันแฮง บ่มีผู้ใดกล้าอยู่ดอก ก็อยู่ได้แต่ปู่นี่ละ เพิ่นว่า พอบัดนี้ เอ้า พระหนุ่มๆ พระหยังบ่มีเลยบ่ บ่ บ่มีผู้ใดอยู่ได้ ว่าจั่งซี้นะ แล้วโยมมาหยังคือจั่งได้มาวัดนี้ เพิ่นว่า อีฉันก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ อีฉันก็บ่ฮู้ อีฉันก็บ่เคยมาวัดนี้ จั่งใดคือจั่งได้มาวัดนี้ ก็บ่เป็นหยัง ดีแล้วละ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอาของนั่นใส่บาตรให้ปู่ บัดนี้ปู่ก็เลยรับของใส่บาตรให้เพิ่น พอบัดสิว่าไอ้ ก่อนบัดนี้เพิ่นก็ ก่อนสิให้พรอีหยังประมาณนี้นะ หลวงปู่เพิ่นก็เฮ็ดบาตรนั่นหลุดมือ ฝาบาตรนั่นหลุดมือ ป่องแลงลง ห้วย เพิ่นก็ตกใจ เพิ่นก็ โอ้ ขอโทษหลายๆ เด้อโยมเอ้ย ว่าซั่น พอบัดเพิ่นยกฝาบาตร เพิ่นสิปิดขึ้น เพิ่นสิปิดบาตร มันมีเลขอยู่ในฝาบาตรนั่น เพิ่นว่า เดี๋ยว เดี๋ยว ปู่ ปู่ เพิ่นว่า ให้เบิ่งแหน่ ในฝาบาตรน่ะมีอีหยัง บัดนี้ปู่เพิ่นว่า โอ้ย เลขปู่เขียนไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขปู่เขียนไว้ เพิ่นว่าให้เบิ่งแหน่ เพิ่นก็เลยชูเลขในฝาบาตรให้เบิ่ง พอบัดนี้เพิ่นก็เลยเบิ่ง เลขอยู่ในฝาบาตร โตเดียว เม็ดเดียว หางเดียว แต่ว่าเลขมันแปลก เพิ่นว่าเลขตัวนี้มันเลขเคยออกมาแล้ว แล้วก็เลขคล้ายที่มันเคยออกมาแล้ว แต่บ่าวหน่องก็เลยว่าก็บ่แน่ มันสามารถออกอีกได้ว่าซั่น เลขที่เห็นในฝาบาตรคือ 767 767 ตัวเดียว เม็ดเดียว อยู่ในฝาบาตรหลวงปู่ เพิ่นก็ว่า มักจั่งซื้อ เพราะว่า 77 ก็เคยออกมาแล้ว 779 ก็เคยออกมาแล้ว แต่เพิ่นเห็นในฝาบาตรคือ 767 ลาวว่าคันบ่มีผู้ใดมัก บ่เป็นหยัง แม่ซื้อเอง เพิ่นก็เลยว่า ลองพิจารณาเอา งวดวันที่ 16 มีนา 68 767 ตัวเดียว เม็ดเดียว เลขในฝาบาตร พอวันนี้เว้าแล้วปุ๊บ เพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็มาเบิ่งนาฬิกา โอ้ย ค่อนสิแจ้งละ เพิ่นว่า ปะ คันฝันแนวนี้ ฝันดีคัก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ลองเบิ่ง พิจารณาเอา มักจั่งซื้อ บ่มักก็อย่าซื้อ แต่ว่าแม่สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว 767 797 เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอแต่ว่าเขาเอาลอตเตอรี่มาส่ง เอาแค่สองหางนี่เพิ่นว่า แต่ว่าเลขในฝันน่ะคือ 767 แต่แม่ลาวก็สิซื้อกันไว้ 797 เพิ่นสิซื้อกันไว้ งวดนั้น งวดก่อนหน้านั้นก็ออก 377 อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดบ่าวหน่อง มันอาจสิออกมาอีกก็ได้ อาจสิเลขเก่ากลับมาก็ได้ แต่เลขมันสลับที่กันก็คือ 767 อ่ะ แต่เพิ่นก็ย้ำมาอยู่แล้วว่า อย่าถิ่มเลขน้องใบเตยเด้อ 893 อย่าถิ่มเลขน้องใบเตย ให้ซื้อติดไว้ งวดนี้อาจสิมาล่างก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเพิ่นว่า อ่ะ ลองพิจารณามันครับเด้อ งวดวันที่ 16 มีนา 68 ครับผม แม่ต้อยครับ บ่าวหน่องก็เอิ้นเพิ่นแม่ต้อย บางเพิ่นก็เอิ้นยายต้อย อายุคนฝัน 62 ปี ก็บ่ทันเฒ่าเด้ บ่ทันเฒ่า เพิ่นก็เอิ้นแล้วแต่นะ อยากเอิ้นยายก็ได้ อยากเอิ้นแม่ก็ได้ บ่าวหน่องก็เลยขออนุญาตเพิ่นเอิ้นแม่ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องคนบ่มีแม่ เห็นผู้ใดบ่าวหน่องก็อยากเอิ้นแม่หมดนั่นล่ะ <laughs> คนบ่มีแม่ อายุแม่เพิ่น 62 ปีนะครับ เลขในความฝันเพิ่นเห็นตัวเดียวเม็ดเดียวคือ 767 เลขขึ้นในฝาบาตร มักบ่มักพิจารณาเอา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิ อิหยังอะ หาตัวเลขมาฝาก เพิ่นกัด แม่ต้อยเพิ่นกัดสั่งตะกรุดหนุนดวง เพิ่นว่าเอาสองดอก เพิ่นจะเอาไปให้ลูกชายเพิ่น อันหนึ่งให้ลูกชาย อันหนึ่งให้ลูกสาว เพิ่นจะเอาไปใส่รถ เพราะว่าบ่าวหน่อง เพิ่นถามบ่าวหน่องว่า บ่าวหน่องได้ตะกรุดนั่น บ่าวหน่องมีตะกรุดนี่ บ่าวหน่องเฮ็ดจั่งใด บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่าวหน่องเอาใส่ในรถไว้ ทั้งรถยนต์ ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ เพิ่นว่าสมพอ อันเลขทะเบียนรถเพิ่นนั่นออกอยู่บ่เซาว่าซั่น ก็บ่ฮู้คือกันว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเอาสองดอกจะไปใส่รถสองคัน รถลูกชายกับรถลูกสาวเพิ่น ก็บ่เป็นหยัง ก็แล้วแต่บางคนก็เอาไปค้าขาย บ่าวหน่องก็บอกอยู่ว่าให้แอดไลน์ แอดไลน์เด้อครับเด้อ อยู่ในหน้าจอที่บ่าวหน่องลง แอดไลน์กับ QR code สแกน QR code บ่ซั่นก็แอดไลน์มาก็ได้ มันก็จะขึ้น ก็ทักมา ต้องทักมาก่อนเด้ บ่าวหน่องจั่งสิเห็น ก็ทักมาถามพูดคุย บางเทื่อบ่าวหน่องก็มีพระหลวงปู่ ก็มีทั้งทันปู่แล้วก็บ่ทันปู่ บ่าวหน่องก็ส่วนมากก็จะเป็นพระหลวงปู่นี่ บ่าวหน่องก็สิเป็นที่เขาเล่นๆ กัน ก็เป็นพระยอดนิยมของหลวงปู่ ห้อยนี่บ่อายคนครับ ผู้ใดเห็นก็ว่า อ๋อ ออกจากวัดนี้ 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 บ่แม่นว่าจักเอาแต่ทางใดมาให้คนบูชา บ่แม่นครับ พระของบ่าวหน่องของหลวงปู่น่ะ มีที่มาที่ไปครับ มีที่มาที่ไป มีหม่องเฮ็ดชัดเจน แล้วก็เกจิอาจารย์เพิ่นก็ปลุกเสก แต่จะได้ก็ลองพิจารณาเอา มีบ่าวหน่องก็มีทั้งตะกรุด แล้วก็มีทั้งอันพระหลวงปู่ พระหลวงปู่หมุนก็มีเป็นบางรุ่นนะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็จั่งทักมาถามกัน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 มีนา 68 เลขยายต้อยครับ แม่ต้อย 767 เพิ่นย้ำมา อย่าทิ้งเลข อย่าทิ้งเลขน้องใบเตย 893 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ